หนึ่งหนึ่งพันนะ
ไหนหนึ่งพันนะคะ
โอ้โหหนึ่งพันบาทเลยเหรอ
หนึ่งพันบาท
เฮ้ยแม่มาดูดีอลังการมาก
เจ็ดร้อยห้าสิบ
บักกะลังเลย
ไหนคะ
นี่
อลังการมาก อ่ะ ลองเลือกดูสิ
นะคะ
ค่ะ
ใครก็ได้คำมาที่ที่ต้นไม้
อืม อันนี้สวย
นี่สวยมากแม่
จ้า ไหนคะ
อันนี้
อันนี้เหรอคะ
อันนี้สวยดี
อืม
แม่คือหนูกลัวกระบองเพชรอะคือมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแม่ฟังหนูคิดว่ามันอันใหญ่อันไหนอันใหญ่ที่สุดเลยอันนู้นอันนู้น
บ้านเรา บ้านเรามีกี่อันแล้วอะตอนเนี้ย นี่ อันนี้มีดอกด้วยนะอัญญานี่นี่มีดอกดอก นี่
ดอกไม้แค่
นี่มีดอกด้วย สวยนะ
มีหนามมากมีหนามเยอะนะคะ
มีหนามเยอะ ค่ะ
ไม่ทำไมไม่หรอกหายากอู้อันนี้สวยมาก
ไหนลูก อันนี้ก็จะแพงนิดนึง
เป็นโพมันสวย
ใช่ เพราะมันสวยมาก
อันนี้ก็สวย
อัญญาอย่าไปจับลูกไม่เอา
อันนี้ก็สวยนะ
อ่า เอามือห่างๆนะ
ถ้าชี้นะคะเดี๋ยวมันจะโดน
ชี้ได้ นี่นี่ลูก
อันนี้เป็นเป็นเซ็ตสวยมาก
จ๋า
นี่เซ็ตสวยมาก
อันนี้ก็สวยนะคะ
โอเคเป็นเซ็ตแฟนเลยไม่ว่าอันไหนใหญ่รู้ไหมไม่กดดูไหม
อันไหนคะ
เราไปไกลๆกัน
นี่ไปดูที่มันเป็นแบบดอกไม้ดอกไม้อะ
จริงอุ้ยอันนี้ดอกไม้
อืม
เนี่ยดอกไม้สวยมากแม่อันเนี้ยคือมันสวยเรียบดูดูนี่
ไม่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 
นี่สวยมากสวยมากเลยคนนี้ก็คนนี้ก็ในสีโอ้แต่ที่หนูน้องเห็นมันเป็นสีเขียวกวงแค่ส่วนใหญ่มันจะจะเป็นที่ไม้ที่น้องยาว
นี่สี่ร้อย นี่สี่ร้อย สี่ร้อย
สี่ร้อย
พัน
หนึ่งหนึ่งพันนะ
ไหนหนึ่งพันนะคะ
โอ้หนึ่งพันบาทเลยเหรอ
หนึ่งพันบาท
เฮ้ยแม่มาดูดีอลังการมาก
เจ็ดร้อยห้าสิบ
บักกะลังเลย
ไหนคะ
นี่
อลังการมาก โอ้
อันนี้ยิ่งอลังการเข้าไปอี
เราไม่เคยเจอแบบใหญ่ขนาดนี้นะลูกเนาะ
ก ใช่ แต่อันพวกนี้หนูเคยเจอใหญ่กว่านี้หนูเคยเจอใหญ่
มีแต่พัน
หนูเคยเจอใหญ่กว่านี้ทั้งร้าน ใหญ่กว่าทั้งร้านนี่
เหรอคะ มีแต่พันธุ์แปลกๆนะลูก
ใช่ค่ะใหญ่แบบ เลยเหมือนใหญ่ทั้งโลกเลยอะ ใหญ่เหมือนต้นนี้ แม่ขา
จ้าลูก
ใหญ่เหมือนต้น ต้นนี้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  ต้นนี้ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้มันรวมกันเลย
ค่ะ
มันใหญ่มาก เอาจริง
สวยมากอ่ะ เราจะ อันนี้ อันนี้สองพัน อันนี้สองพัน
จริง
เราจะปลูกได้ขนาดนี้
ไม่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 ยอม เราวันนี้เขาจะมาใหญ่กว่าอันโลก อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ร้อยห้าสิบ
อันนี้ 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 แล้วก็อันยาวๆอ่ะมาผสมกัน
ค่ะ
แล้วคือมันใหญ่มาก
เรียกได้ไหมเนี่ย
ไม่เราขึ้นรถเร็วหนูกลัว มาไปทางไหนก็มีแต่แบบลองคุก แค่ขาตอนเนี้ย สีพูดสีเขียว
จ้า
สี เขียวได้ชัดมากเลย แม่เขาทำหมดเลย
ต่อได้ลูกต่อได้
แม่
จ้ะ
ไปดูอันนั้นให้หน่อยสิ
อัญญาดูดูนี่สิลายมันแปลกๆไหมล่ะ ลายแปลกๆเนาะ เดี๋ยวป๊าป๊าไปซื้อดินแป๊บนึง
แบบ อืม
สวยๆทั้งนั้นเลย
น่ากลัวทั้งเลย
น่ากลัวทั้งนั้นเลย อายานี้ดอกสีเหลือง ไม่ได้เลย สวยไหม
แม่ต้องเลือกดินด้วยเหรอ
ไม่เหลือง ไม่ไม่เลือก
เราก็หยิบมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่เจ้าตาถึงใหญ่
ใหญ่มากตรงเนี้ย เดี๋ยววันหลังเราไปซื้อตรงนี้เพิ่มดีกว่า
มีแต่ ที่นี่มีแต่สีเขียว แม่ที่นี่มีแต่สีเขียว
ใช่ค่ะ
หนูทนไม่ไหวกับสีเขียวแล้วไม่ โอ้ยอยากให้มัน เป็นสีชมพูคือเรียกเป็นสีฟ้าก็ไอ้ตอกเต่าเป็นสีชมพู ต่อไปก็ไอ้ตอกเต่าเป็นสีฟ้า ก็ต่อไปก็ แม่เอาดินมาเร็ว